สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับ แผงจรพระเครื่องรอบเย็นมาแล้วพี่นะสำหรับแผงจรรอบนี้บอกเลยว่า สมเด็จเหมือนเดิมพี่นะครับเนื้อสวยนะครับจัดจ้านอีกแล้วนะครับใครไวใครได้พี่สองร้อย สามร้อยพร้อมส่งทุกรายการ ไม่มีค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับนะส่งฟรีอยู่แล้วของเรานะครับสะดวกสบายใจทั้งคู่นะครับเอาละพี่เอ้ยนะวันนี้ก็เดี๋ยวจัดเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาผู้พี่ทุกท่านนะครับสำหรับรายการแรกของเราเนี่ยรายการแรกเราเป็นพระนี่เลยพี่นะครับนะองค์นี้โอ้โหพี่เอ้ยนะครับเนื้อสวยมากนะพระเนื้อดินองค์นี้ต้องยอมรับของเขาเลยพี่เอ้ยนะว่าเนื้อเขาสวยมาก นะครับเนื้อเขาสวยมากเห็นไหมดูดูเนื้อเนี่ย นะครับเอาสามร้อยพี่นะครับขุนแผนเนื้อดิน นะครับขุนแผนเนื้อดินตรงนี้ขอสามร้อยบาทเอาแบบบางๆเบาๆไปเลยพี่นะครับอ่าเอาแบบเบาๆบางๆไปเลยพี่สามร้อยบาท อันนี้แบ่งปันนะพี่นะนะครับราคาแบ่งปันพี่สามร้อยนะรายการแรก <coughs> สมเด็จหมายเลขหนึ่งครับพี่นะครับองค์นี้เป็น อ่าวัดเกตนะครับเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่ดูเนื้อเนี่ย วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับสำหรับวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมองค์นี้นะครับก็ราคาเบาๆพี่นะครับเดี๋ยวผมแบ่งปันให้เลยนะครับราคาวันนี้ก็ราคาเบาๆย่อมเยาเสมอครับพี่ โอ้โหเนื้อเขาเรียกเนื้อโซนตุ๊บตับน้ำหนึบหนับอยู่แล้วพี่นะครับแก่ด้วยน้ำมันตังอิ๋วนะครับชัดเจน ชัดเจนพี่นะครับดูด้านหลังเนี่ย เป็นไงเนี่ยดูด้านหลังเนี่ย นะครับเนื้อพระเขาชัดเจนเป็นธรรมชาติอยู่แล้วอ่าเนื้อพระเขาชัดเจนพระเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว สำหรับองค์นี้นะครับนะสำหรับองค์นี้สองร้อยบาทจ้ะพี่นะครับหมายเลขหนึ่ง ดูเนื้อพระดินะครับหมายเลขหนึ่งสองร้อยนะครับพี่ดูเนื้อพระดิ ไม่มีอีกแล้วพี่นะครับเออไม่มีอีกแล้วพี่นะครับหมายเลขหนึ่งสองร้อยบาท นะครับหมายเลขหนึ่งสองร้อยบาทต่อเนื่องกันไปพี่นะครับองค์ต่อไป องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับน้ำหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะน้ำหลวงปู่ทวดอันนี้เป็นเตารีดเนื้อเมฆพัดนะพี่นะหลังหนังสือ เนื้อเมฆกระพัดครับพี่นะครับหลังหนังสือพี่วัดช้างให้ เนื้อสวยนะ นะครับเห็นไหมเนื้อสวยนะพี่นะนะครับเนื้อเมฆกระพัดหลังหนังสือ เอาสามร้อยบาทนะพี่แนวนะสามร้อยบาทนะพี่แนวหลังหนังสือพระสวยๆเลยพี่นะมาคัดมารับชมไปพร้อมกันพี่นะครับเรามาคัดและมารับชมไปพร้อมกันนะครับสมเด็จหมายเลขสองโอ้โหนี่ก็สวย สำหรับองค์นี้พี่ดูนี่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับชัดเจนนะนะชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับรายละเอียดในเนื้อพระเป็นไงพี่ดูลายดินะพี่ดูลายไหมลายเม็ดมวลสารนะครับเนื้อความเก่าความแห้ง นะครับนะเออความเก่าความแห้งครับพี่ อันนี้ถือว่าเป็นพระที่เอ่อมีความก็เรียกว่ามีความแกร่งนะนะโดดเด่นที่ความแกร่งครับพี่เพราะเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะครับดูดิ ใสเลยพี่แนวนะแสงนี่สะท้อนเลยเออแสงนี่สะท้อนเลยพี่ เอาสักสองร้อยนี่แบ่งปันกันศึกษานะครับสองร้อยบาทครับพี่แบ่งปันกันศึกษาเลยพี่เอ้ยนะนะหมายเลขสององค์นี้นะครับ สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทโอ้โหมาใส่ซองแล้วเขียนราคาเลยนะครับสองร้อยบาทเดี๋ยวพี่แก่ปูนเปลือกหอยเนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยมากองค์นี้นะพี่นะนะครับสองร้อยบาท สองร้อยบาทนะครับรากยาวไปเลยพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อกรุเอ่อเรียกอะไรบึงสัมพันธ์แนวนะกรุบึงสัมพันธ์ครับพี่อันนี้เนื้อสวยครับพี่แนวพี่ดูเนื้อเขาเนี่ยกรุบึงสัมพันธ์พระสวยๆพระได้เดิมแบบนี้นะพระสวยๆพระได้เดิมแบบนี้พี่นะนับกรุบึงสัมพันธ์เนี่ยพี่เนี่ยโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับบึงสัมพันธ์เนี่ยดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหเอ่อต้องใช้คำว่าสวยสุดๆแบบฉุดไม่อยู่นะนะต้องใช้คำว่าสวยสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เอาไปเอาไปสามร้อยนะเอาไปสามร้อยแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้นะองค์นี้เป็นวัดระฆังนะพี่นะโซนเนื้อตุ๊บตับวัดระฆังโซนเนื้อตุ๊บตับนะตุ๊บตับแบบไหนพี่ลองดูเนื้อนะครับตุ๊บตับแบบไหนพี่ลองดูโซนเนื้อเนี่ยโอ้โหฟอร์มเขาร่ำจริงป่ะพี่ดูเนื้อดิฟอร์มร่ำเนื้อมวลสารแน่นๆเนื้อฟอร์มร่ำเนื้อมวลสารแน่นๆนะครับนี่ดูด้านหลังเนี่ยโอ้โหเม็ดมวลสารมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับเม็ดมวลสารนี่บอกคำเดียวรู้ว่ามาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยเนี่ยสวยมากนะครับนะสวยมากมวลสารมาเป็นเม็ดเลยสองร้อยนะหมายเลขสามเนี่ยก็เอาแค่นี้พอนะครับนะเป็นราคาแบ่งปันกันพี่นะครับเออเป็นราคาแบ่งปันกันพี่เอาไปเอาหมายเลขสามเอาไปสองร้อยขออนุญาตพี่นะนะครับขออนุญาตเอ่อเขียนราคาพี่นะหมายเลขสามสองร้อยบาทหมายเลขสามสองร้อยแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่ทวดนี่ดูเนื้อเนี่ยนะหลวงปู่ทวดพี่ดูเนื้อเนี่ยโอ้โหเป็นไงแจ่มจัดนะครับไม่ค่อยเจอดิอย่างเงี้ยเนื้อเนี่ยนะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสำหรับเนื้อว่านองค์นี้นะนะเป็นเนื้อที่มีความแห้งความเก่านะเป็นเนื้อที่พิเศษเลยล่ะนะเป็นเนื้อที่พิเศษแล้วพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยนะพี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ยโอ้โหสวยมากนะนะสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับสวยโดดเด่นเป็นธรรมชาติสำหรับองค์นี้พี่นะน่าจะเป็นของอาจารย์นองเอาไปสามร้อยบาทนะพี่นะกลับไม่ขี่ใช่ไหมนะน่าจะเป็นของอาจารย์นองนะพี่นะนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์ไหนดีพี่เนี่ยเออองค์ไหนดีพี่นี่เลยครับพี่โอ้โหองค์นี้เนี่ยนะดูนี่ดูเนื้อในโซนแบบว่าเนื้อก็ได้เนื้อเนื้อกล้วยหอมเออเนื้อกล้วยหอมเลยพี่นะแก่เข้าสุกองค์นี้เนื้อจะมีความแกร่งใสหนึบนุ่มนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อจะมีความแกร่งใสหนึบและนุ่มพิมพ์ใหญ่ครับพี่เห็นไหมนะนะมีความใสแกร่งเก่าหนึบและนุ่มด้านข้างจะมีรอยปริและด้านข้างมีรอยปริและมีมวลสารในรอยเป็นเม็ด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 ระยิบระยับอยู่ในเนื้อพระเนื้อมวลสารเขาจะลอยระยิบระยับอยู่ในเนื้อพระเอาละนะครับนะเอาละพี่นะหมายเลขสี่เนี่ยองค์นี้พี่นะสองร้อยบาทเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นสามร้อยเลยเห็นไหมนะครับมีจะสองร้อยนี่ผมสองร้อยให้รวดเลยนะนะครับรอบเย็นของเรานะครับองค์ละสองร้อยทั้งนั้นเลยนะนะครับนะขึ้นในแบบโอ้โหราคาแบบเนาะอย่างว่าแหละนะเป็นราคาแบ่งอะพี่นะครับหมายเลขสี่สองร้อยบาท องค์นี้ครับพี่ยอดธงนะครับยอดธงองค์นี้ก็สวย นะครับยอดธงองค์นี้ก็สวยครับพี่พี่ดูเนื้อพระยอดธงเนี่ย นะครับไม่ใช่พระทั่วไปแน่นอนอ่าไม่ใช่พระทั่วไปแน่นอนพี่ดูเนื้อพระยอดธงนี่โอ้โหจัดให้แบบเขาได้แล้วไม่เคยขาดจัดให้ตลอดนะครับไม่เคยขาดจัดให้ตลอดดูเนื้อเนี่ย สามร้อยบาทนะครับยอดธง เออยอดธงเอาไปสามร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ องค์นี้เป็นพระผงนะพี่นะนะผงพายกุมารหลวงปู่ทิมวัดรหัสไร่ปิดทองมาเดิมๆปิดทองมาเก่าๆอันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ นี่ดูแผ่นทองที่เขาปิดไว้เนี่ย ไม่มีแล้วนะพี่นะน้ำหนึ่งเดียวเออหนึ่งเดียวพระผงรูปเหมือนเนี่ยเห็นไหมเอียงเอียงเห็นไหมเนี่ยพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่สามร้อยบาทนะครับผมมาแบ่งปันให้อ่าผมนำมาแบ่งปันให้พี่นะครับขออนุญาตวางไว้ด้านบนอ่าขออนุญาตวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปก็ต้องไม่ธรรมดาแล้วพี่สำหรับหลวงปู่ทิมของเราเนี่ยดูเนื้อเนี่ย อันนี้เป็นเออเขาเรียกอะไรฝังตะกรุดไว้เก้าดอกป่ะใช่ไหมเนี่ยสองสี่หกแปด แปดป่ะแปดหรือเก้าสองสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกนะครับด้านหน้ามีเก้าดอกครับพี่เนี่ยวนนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยจานมือนะครับนี่ดูเนื้อเนี่ย ด้านหลังเป็นรอยจานมือครับพี่องค์นี้ขอสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทองค์นี้ไม่ธรรมดานะพี่นะนะครับเคยเห็นหรือเปล่ารอยจานมือไม่มีนะครับนะหายากนะครับค่อนข้างที่จะหายากพี่ด้านหน้าตะกรุดเก้าดอกด้านหลังรอยจานมือ สี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทอ้าวนะครับมันเป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะครับนะแบ่งปันกันไปนะครับแล้วองค์ต่อไปครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นหลวงพ่อคล้ายครับพี่วัดสวนขันรุ่นหนึ่ง เอาสามร้อยพี่ดูเนื้อเนี่ยดูหน้าดูตาหลวงปู่เนี่ย นะพ่อคล้ายพี่นะรุ่นหนึ่งด้วยนะครับนะพ่อคล้ายรุ่นหนึ่งซะด้วยนะครับไม่ธรรมดาอ่าไม่ธรรมดาแล้วพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหพี่นะสุดยอดไหมล่ะนะครับเออสุดยอดไหมล่ะสามร้อยนะครับจบง่ายๆอ่าจบง่ายๆครับพี่สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่มเหสวนองค์นี้สวยมากเนี่ยดูเนื้อเนี่ย มเหสวนเนี่ยพี่เอาสามร้อย นี่มาพร้อมกรอบเลยพี่พร้อมแขวนพร้อมใช้เลยเนี่ยดูเนี่ยโบราณโบราณเก่าๆเนี่ยมเหสวนน่าใช้น่าจัดจ้านเลยองค์นี้นะครับนะใครไวใครได้นะราคาโปรโมชั่นช่วงเย็นนะครับนะเออราคาโปรโมชั่นช่วงเย็น สามร้อยบาทนะครับพี่ดูราคาสามร้อยพระหน้าแบบนี้เนี่ยนะสามร้อยเอามาแบ่งให้นะครับไม่ซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียสแบ่งปันกันไปพี่นะครับนะเราแบ่งปันกันไปนะครับองค์ต่อไปนะครับนี่องค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลย องค์นี้เป็นคล้ายๆเตารีดหลวงปู่ทวดอะเดี๋ยวดูเนื้อโลหะเดี๋ยว หล่อโบราณเลยพี่ นะครับเป็นคล้ายเตารีดหลวงปู่ทวดดูด้านหลังนี่เป็นยันเนี่ยสายใต้ปะ ใช่ไหม ใช่สายใต้ไหมพี่ ไม่รู้ว่าสายใต้หรือสายไหนนะเอา สามร้อยนะครับจบให้เออจบให้เอาสามร้อยแบ่งปันกันไปพี่นะครับแล้วก็เอ่อองค์ต่อไปครับพี่องค์นี้ องค์นี้เนื้อสวยนะเหมือนมีร่องรอยการลงรักมานะครับเหมือนมีร่องรอยการลงรักมาพี่เห็นไหมนะครับนะองค์นี้เนื้อสวยสวยจริงนี่ดูเนื้อเนี่ย ทั้งแกร่งและเก่า นะครับทั้งแกร่งและเก่าและแฝงไปด้วยความสวย เห็นไหมรำตรงรำตัวนะครับนะพิมพ์สวยคมชัดลึก นะครับพิมพ์สวยคมชัดลึกด้านหลังครับพี่ นี่ นะดูด้านหลังเนี่ย นี่ครับพี่นี่คือความโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับนะนี่คือความโดดเด่นที่เป็นธรรมชาติ องค์นี้เอาสามร้อยพี่นะครับนะสวยๆงามๆแบบนี้คราบแป้งเห็นไหมเนี่ย ยังมีติดแบบว่าเบาๆบางๆนะครับยังมีติดแบบว่าเบาๆบางๆครับพี่สำหรับองค์นี้ สามร้อยบาทนะครับหมายเลขห้า หมายเลขห้าครับพี่สามร้อยบาท มานะครับนำมาหมายเลขห้านะครับเอาไปสามร้อย นะครับหมายเลขห้าไปสามร้อยหมายเลขสามร้อยแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่ นะสำหรับองค์ต่อไปนะครับเดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปันให้อ่าเดี๋ยวเปิดราคาแบ่งปันให้ครับพี่นะครับเอาเอาเหรียญนี้ดีกว่าเออเอาเหรียญนี้ดีกว่าพี่นะแบ่งปันให้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อแจ๋นะมีรอยจานด้วยเนี่ยไหมเนี่ยมีรอยจานด้วยไหมเนี่ยรอยจานด้านบนเนี่ยผิวเหรียญยังสวย นะครับผิวเหรียญได้ธรรมชาติครับพี่พระครูแจ๋ นะเป็นแม่นางกวักครับพี่หลังเรียบ สามร้อย นะครับสามร้อยครับพี่นะพระครูแจ๋สามร้อยแบ่งปันให้นะครับนะแบ่งปันให้แล้วก็เอ่อนี่ครับพี่นะครับสมเด็จหลวงพ่อเทียนเนี่ยนะเออสมเด็จหลวงพ่อเทียนเนี่ยตะกรุดด้านล่างเนี่ยเห็นตะกรุดด้านล่างไหม อืมเนี่ยมีตะกรุดด้านล่างเนี่ยนะสมเด็จหลวงพ่อเทียนเอาสามร้อยพี่นะครับหลวงพ่อเทียนดูเนื้อสวยไปเนี่ยเนื้อนี่เขาเรียกคราบอะไรนะคราบแคลไซต์ใช่ไหมคราบแคลไซต์นี่ผุดขึ้นมาเลยพี่ หลวงพ่อเทียน นะครับหลวงพ่อเทียนพี่ดูเนื้อเนี่ย โอ้โหคราบแคลไซต์ไม่ต้องพูดถึง นะครับด้านหลัง เอ่อสองห้าศูนย์อะไรนะศูนย์หกหรือศูนย์อะไรเนี่ยนะครับลองดูที่พี่นะครับใครเป็นเอาไปแล้วกันนะครับสมเด็จหลวงพ่อเทียนครับพี่ใครไวใครได้นะพี่นะนะครับนะองค์นี้เอาสามร้อยบาทนะครับสมเด็จหลวงพ่อเทียน สมเด็จหลวงพ่อเทียนแล้วก็รูปหล่อนะครับสำหรับองค์นี้ เออองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเงินครับพี่นี่ครับโอ้โหเนื้อสวยมากนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวอ่าเนื้อเหลืองอมเขียวสวยมากสำหรับพิมพ์นิยมของเรา ไม่ธรรมดาแล้วพี่เนี่ยนะเออไม่ธรรมดาแล้วพี่สำหรับพิมพ์นิยมของเราเนี่ยครับนี่ดูด้านล่างดูช่อดิอย่างเก่าเลยพี่เห็นไหมสาขึ้นหมดแล้วนะครับสาขึ้นหมดแล้วพี่ อ่ะแบ่งปันให้ สามร้อยนะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เป็นยอดขุนพล สำหรับองค์นี้นะครับนะเป็นยอดขุนพล สำหรับยอดขุนพลของเรานะพี่นะนะครับเดี๋ยวดูเนื้อเอาแล้วกัน โอ้โหเป็นไงเนื้อนี่ความโดดเด่นเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อความโดดเด่นเป็นธรรมชาติพี่ยอดขุนพล นะครับในยอดขุนพลของเราองค์นี้เอาสามร้อยบาทพี่ลพบุรีนะครับยอดขุนพลลพบุรีพี่สามร้อยบาทแนวนะองค์นี้พี่นะสามร้อยแล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะครับเป็นองค์นี้เลยดีกว่าองค์นี้เป็นสมเด็จหมายเลขหก สำหรับหมายเลขหกของเรานะครับนั้นด้วยความแกร่งเก่าหนึบและนุ่มครับพี่แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับออกเหลืองหน่อยๆอ่าแก่น้ำมันตังอิ้วออกเหลืองหน่อยๆเอาสักสองร้อยบาทพอนะครับรายการสุดท้ายจบแบบสวยๆนะครับรายการสุดท้ายของเราพี่นะครับจบแบบสวยๆแบบนี้ สักสองร้อยบาทนี้น่าจะได้นะครับเออสักสองร้อยบาทนี้ต้องให้ไวนะใครไวใครได้พี่นะมวลสารเขาลอยให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับมวลสารเขาลอยให้เห็นอย่างเด่นชัดพี่เห็นไหมโอ้ยเป็นเม็ดระยิบระยับเลยพี่นะครับนะทั่วทั้งพื้นผิวพระเลยด้านหลัง สังเกตง่ายสบายตานะครับนะราคาสองร้อยแบบอุ่นกระเป๋าเนี่ยราคาสองร้อยบาทแบบอุ่นกระเป๋าหมายเลขหกนะครับองค์นี้นะหมายเลขหกเอาไปสองร้อยนะครับนะเบาๆบางๆครับพี่แบ่งปันกันไปสองร้อยบาทนะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ